รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราสองคนจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปกินซูชิสดๆที่ตลาดปลาสึกิจิ ต่อจากนั้นเราจะไปเดินเล่นกันที่ย่านไฮโซหรูหราอย่างย่านกินซ่า และปิดท้ายด้วยการไปชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะโมริที่ย่านรปปงงิ ติดตามชมพวกเรากันด้วยนะคะ
โอ้ย แปดโมงแล้ว
อืม หืม
แปดโมงแล้ว
นี่ยังหกโมงอยู่เลย
หกโมงบ้าเลยแล้ว
โอ้ยใช่หรอ
เออ เวลาที่นี่มันแปดโมง หกโมงนั่นมันเวลาไทยแล้ว
โอ้ย
โอ้ย แกไปอาบน้ำเลย รีบลุกอาบเสร็จแล้วเรียกด้วยขอนอนก่อน
อะค่ะคุณหญิง เร็วๆเลย เร็วๆรีบกิน
ป้อนหน่อย
มือนี่นะ
อือหือ
ทั้งคำนั่นแหละ อ่ะ
พร้อม
สุดท้าย ไม่น่าตื่นสายเลยอ่ะ
ตลาดปลาจะยังมีอะไรให้ดูไหมเนี่ย เราต้องนั่งลงไปสถานีคูระมาเอะ ตอนนี้เราอยู่นี่ใช่ป่ะ เราต้องไปเปลี่ยนตรงนี้
เวลามาเอะ
สายสีชมพู โอเนี่ยโอเอโดะไลน์
โอเค
ทีนี้ได้เวลาไปกินมันละ
ไอ้หมูเนี่ยเราไปกินมาแล้วพูดจาน่ากลัว ใจบาปมากเธอ
มื้อนี้เราเราก็ขอเต็มที่นะเว้ยเพราะเราแบบ
โอเค
ประหยัดมาหลายมื้อแล้วอะ
ต้องโดน
มื้อนี้เราต้องแบบ ไหนๆก็มาแล้ว ต้องกินอาหารขึ้นชื่อของที่นี่สักหน่อย ดูแผนที่ ถาม
โอโอนะ No I yeah no
ซ้าย
เลเลฟโตเลฟโต
left
じゃあ、じゃあちょっと行こうか。行こう。はいはい。じゃあ、うん。
เฮ้ยโอ้
อ๋อ
it's okay
Thank you คุณลุงน่ารักมากเลย
เออ ทิ้งร้านมาเลย
ซูชิเซนใช่ปะ
เนี่ยถูกแล้ว เนี่ยซูชิเส้น
Yes yes
เนี่ยแฮน Thank you arigato wait
はい。は い。
Wait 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 wait
wait ไอ อ่ะ โดน
กันไกลกันไกล
ไปพอแล้วแค่นี้แหละ
นี่ให้คุณลุง อาริกาโต
はい。
I love we from Thailand.
はい。タイレン、はい。
This is for you.
You are
Yeah อาริกาโต
はいはいはい。
อาริกาโต
はい。じゃあ、
โอเค ได้อยู่ เดี๋ยวนะค่อยๆได้ private หน่อย
อ่า Um water please.
อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งอันนี้นะ สัตว์ประหลาด เข้าไปดูไหม เขาขายเป็นคำแล้วบอกว่าเนี่ย หนึ่งคำห้าร้อยเยน อันนี้คือเรียกว่าหอยอะไรหรอ หอยแมงภู่
บ้า
<laughs> แล้วฝั่งนี้ไปไหน โหเขาจะจะมีปลาให้เราดูไหมเนี่ยตรงนู้น
เออ นั่นน่ะดิ